ครับวันนี้มีสินค้าตัวใหม่มาสดๆร้อนๆนะครับ เป็น เสื้อสูบสำหรับเลื่อยยนต์ ห้าพันสองร้อย ครับตัวนี้นะครับวันนี้เป็นงานคุณภาพเกรดอเมริกา นะครับในหนึ่งชุดเนี่ยครับ ประกอบด้วยเสื้อสูบลูกสูบแหวนสลักกิ๊บครบทั้งเซตนะครับเสื้อสูบนะครับงานสวยครับเป็นภายนอกรมดำนะครับตามที่เห็นนะครับมีแบบรมดำแล้วก็มีบาก อ่าที่ที่ที่ครีบของเสื้อสูบนะครับเป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้อเมริกันสไตล์ครับผมในส่วนของลูกสูบนะครับก็จะมาเอ่ออยู่ภายใน อยู่ภายในเลยนะครับตัวนี้ลูกสูบ ครับผมเอ่อชุบภายในเสื้อสูบงานชุบค่อนข้างหนาสวยงามรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีไม่มีลิ้นไม่มีลิ้นตรงนี้นะครับผมเป็นรุ่นแบบเอ่อ original ครับขนาด ตัวนี้นะครับเป็น ขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตร สี่สิบห้าเต็มนะครับเพราะฉะนั้นใช้กับ เครื่อง ห้าพันแปดร้อย ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ห้าพันแปดร้อย จะเป็น สี่สิบห้าจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เอ่อ สี่สิบห้า มิลเป็นสำหรับเครื่องเลื่อยยนต์ ห้าพันสองร้อย ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับครับผมก็มีเข้ามาไม่มากนะครับสนใจรีบสั่งจองสั่งซื้อกันได้เลยครับผมงานดีเกรดเมกันโอเคครับ